เลยนะหนึ่งสองสาม สวัสดีครับซาเวีย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นไงบ้างไฟต์นี้
ก็รู้สึกดีใจมากครับ ได้ชนะครั้งแรกครับ หลังจากต่อยวันสามครั้งครับ
ฮะคุณต่อยมาสามครั้งครั้งนี้ชนะครั้งแรก
ครับ ใช่ครับ
แต่ครั้งนี้นี่รู้สึกจะพิเศษกว่าเดิมนะครับเพราะว่าหนที่แล้วเหมือนเหมือนจะ จะจะไม่เขาจะเรียกว่าไงดีเหมือนแบบ ขัดแย้งความรู้สึกของตัวเอง
ใช่ครับ วันนี้รู้สึกแบบดีใจกว่าเดิมครับ เพราะว่าเป็นรายการที่สำคัญมากๆครับ แล้วก็ สองครั้งที่ต่อยมาก็ต่อยดี แต่ว่า ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ วันนี้ก็ แบบ ชนะแบบสุดๆครับ ก็ดีใจมากครับ
ถ้าพี่จะถามย้อนกลับไปในไฟท์ที่แล้วอ่ะเราคิดว่าเราเราเหมือนแบบ
ครับ
ขัดกับความรู้สึกเรายังไงครับกับความพ่ายแพ้ฮะ
ก็วันนั้นก็ เสียใจมากครับ
อืม
ก็มั่นใจชนะครับ เหมือนวันนี้ครับ
อืมอืม
ครับวันนี้ก็แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์กรรมการก็เห็นแล้วก็ก็ดีใจมากครับ
เริ่มมั่นใจตั้งแต่ตอนไหนครับ
ก็ จริงๆนะสูสีมากอีกแล้ว ยกยกหนึ่งยกสอง ก็สูสีมาก แล้วก็พอยกสามเขาหมดแรงก็จับตีเขาก็ตอนนั้นก็ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์อีกแล้วครับ พอเขาหมดแรงยกสามผมก็จับตีเขาก็มั่นใจแล้วครับ
คือพอซาเวียเห็นว่าเขาหมดแรงแล้วเราจับตีได้
ครับผม
เราก็เลยมั่นใจเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
อืมแล้วพอชนะล้างแค้นได้เป็นไงครับ
อะไรครับ
เป็นไงครับเรารู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจมากๆครับ เพราะว่าก็วันนี้ อ่าตั้งค่ายตั้งค่ายมาเชียร์ครับ คนเยอะมาก แล้วก็ อ่าครอบครัวที่ที่สเปนพ่อแม่อ่าลุงพี่สาวทุกคนก็ดูดูผมก็ ผมส่งชัยชนะนี้ให้เขาครับ ก็ดีใจมากๆครับ ก็ภูมิใจจริงครับ
คือคนรอเชียร์เยอะเลยแพ้ไม่ได้
ใช่ ใช่ครับ ก็บางคนน่าจะไม่เข้าใจเป็นต่างชาติที่นี่ผมก็สู้เยอะมากครับ หลายอย่าง
อืม
อ่า น่าจะแบบคนไทยก็มีครอบครัวเนาะ นักมวยไทยก็มีครอบครัวของเขาที่นี่ นี่พ่อแม่อะไรก็มาเชื่อเขาได้เลยตัวจริง แต่ผมไม่มีครับ ผมแต่ผมก็ ค่ายมวยผมก็เป็นเหมือนครอบครัวเหมือนเลือดเดียวกันครับ ผมก็เวลาผม ขึ้นเวทีแล้วผมมองเห็นพี่น้องในค่าย หัวหน้าค่ายอาจารย์ผมผมก็โอ้ผมอยากทำเพื่อเขามากครับ เหมือนเป็นพ่อแม่ผมเลยครับ
กับดำดำเนี่ยเป็นไงครับชกกันมาสองไฟ เรารู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ผมภูมิใจมากที่ต่อยกับคนเก่ง เหมือนก้องใจเหมือนดับดำครับ ดับดำวันนี้มาแข็งแรงกว่าไฟไฟแรกครับ
อือฮึ
ไฟผมรู้สึกวันนี้ดับดำมาแข็งแรงกว่าเยอะ
อือฮึ
ทั้ง footwork step เต๋า ทั้งหมัด ทั้ง จับตีก็มาแข็งกว่าเดิมครับ วันนี้เขาเตรียมตัวมาดีกว่าเดิมเยอะครับ ก็ผมก็ภูมิใจต่อยคนเก่ง คนมีประสบการณ์เยอะเหมือนเขาครับ ก็ต้องเคารพ ผมเคารพดับดำมากครับ เขาเก่งมากครับ
วางแผนในอนาคตหรือไฟต์ถัดหรือหรือไฟต์ต่อไปยังไงบ้างครับ
ก็ก็ผมทำหัวหน้าค่ายผมครับ เขาพูดต้องต่อยครับครับผมก็ต่อยครับผมแค่รอหัวหน้าค่ายบอกว่าซาเวียต่อยก่อนนี้วันวันนี้ผมก็เตรียมตัวแล้วก็ต่อยครับแค่นั้นครับนักมวยก็ต้องเป็นแบบนี้ครับ
จริงๆแล้วมีแฟนๆมวยชาวไทยเชียร์ซาเวียเยอะมาก
ครับ
อยากจะพูดอะไรกับเขาครับ
ก็ อ่าผมอ่าต้องขอบคุณคนไทยทุกคนครับที่เชียร์ผมแล้วก็ชมผมตลอดครับ ผมก็รู้สึกดีใจมากเวลาเขาโซเชียลแล้วเขา ชมผมเขาอ่ามีแต่คำพูดดีๆให้ผมครับก็ต้องขอบคุณมากๆครับ
ซาเวียอยู่เมืองไทยมากี่ปีแล้วครับ
อ่า สามปีครึ่งครับจะถึงสี่ปีแล้วครับไม่ถึงสี่ปีไกลๆแล้ว
ประมาณสี่ปี
ประมาณสี่ปีแล้วครับ
เฮ้ยคุณพูดภาษาไทยได้ดีมากเลยนะ
ครับผม
เรียนรู้จากไหนครับ
ก็จริงๆครั้งแรกครับที่มาประเทศไทยผมมีวีซ่านักเรียนภาษาไทยครับผมซ้อมมวยไทยแล้วก็ไปเรียนภาษาไทยด้วยครับ
อืม ครับ
อ่าแล้วก็ตั้งแต่มาผมใช้ชีวิตที่ค่ายกับคนไทยไม่เคยมีเพื่อนฝรั่งตอนแต่แรกครับผม
อืม
ซ้อมมวยกินข้าวนอนกับคนไทยแล้วก็ไปโรงเรียนด้วย แล้วก็มีเมียด้วยก็นี่แหละก็เรียนภาษาไทยเร็วมากครับแบบนี้
อืมภรรยาก็เป็นชาวไทย
ใช่ครับ
อ๋อถ้าถามโดยส่วนตัวของซาเวียนี่ สไตล์การชกในแบบดุดันเงี้ยเราเราได้ต้นแบบมาจากใครครับ
ครับ ก็จริงๆ อ่าตอนผมมาอ่าชกในประเทศไทยครั้งแรกผมไม่มีประสบการณ์อะไรเลยไม่เคยชกก็เลยผมไปสังขดุกที่แม็กมวยไทยพัทยาตอนแรกครับตอนเริ่มชก ก็คือตอนผมยังไม่มีประสบการณ์ผมอ่า ผมต่อยมวยสามยกตอนแต่แรกครับแล้วก็ตอนแต่แรกผมเรียนแบบบู๊แบบเพราะว่าเขาก็มันมันวันแชมเปี้ยนชิพที่แม็กก็ต้องต่อยแบบเดินอย่างเดียวผมก็เรียนแบบนี้อยู่แล้วตั้งแต่แรกแล้วก็ผมชอบแบบเดินบู๊อย่างเดียว แล้วก็มันเป็นนิสัยก็ตัวตัวเองครับผมต่อยแบบไม่กดดันตัวเองแบบธรรมชาติครับเหมือนเสกสรรครับผม
อืมเขาเหมือนเสกสรร
เป็นตัวอย่างของผมเสกสรรผมก็ชอบ
อ๋อเสกสรร
ต่อยแบบนี้ต่อยบู๊เลยครับใช่
บอกได้เลยครับว่าเสกสรรนี่เป็นไอดอลเรา
ใช่ครับเสกสรรเป็นไอดอลผมครับผมก็อยากชอบต่อยเหมือนเขาชอบชอบเขาครับ
ครับ
ถือไป
ก็สุดท้ายนะครับฝาก
เอาไปแจกแจกเด็ก
ยังครับมี
แจกหน่อยเอาไปใส่แก้วใหญ่ๆแล้ว
เออเออ
สัมภาษณ์นานมากเลย
ครับเดี๋ยวผม
เด็กแป๊บแป๊บแป๊บ
ได้ได้พี่เอา
นานมากเลยไม่คิดว่าจะนานขนาดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว
มีภาษาอังกฤษกับภาษาไทย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทัน
ได้ได้ได้ เดี๋ยวผมรีบไปครับ
โอเค ต่อต่อ
อ่ะสุดท้ายแล้วฝากถึงแฟนๆมวยชาวไทยซึ่งปกติอ่ะเชียร์เรามากอยู่แล้ว
ครับ
อยากจะให้เขาเชียร์เรามากๆยิ่งขึ้นฝากหน่อยครับ
ครับก็ อ่า ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี คนไทยทุกคนครับที่เชียร์ผมตลอดครับ ก็ ผมก็เป็นฝรั่งที่ชอบชอบ เรียนภาษาไทยชอบเรียนวัฒนธรรมไทยครับ อ่า ก็นี่แหละผมว่าผมรู้สึกว่าคนไทยก็เห็นแบบนี้แล้วก็เขาดีใจเขาเห็นเอ้ยฝรั่งคนนี้ไม่ใช่แค่มาชกมวยครับเขาก็พูดไทยชัดแล้วก็อ่าแบบสนุกแบบ รู้จักวัฒนธรรมไทยไม่ไม่ใช่ฝรั่งติ๊งต้องอะไรแบบนี้ครับก็ ขอบคุณมากทุกคนครับที่เชื่อผมครับผมก็ อ่าผมจะทำดีกว่านี้จะต่อยสนุกเหมือนเดิมครับก็ขอบคุณมากทุกคนครับ
ขอบคุณครับ best of the best จริงๆ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ